สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NotebookSPEC ที วีทุกคน สำหรับทุกท่านที่ใช้เบราว์เซอร์ Chrome นั้น คงพอจะทราบปัญหาของ Chrome เวอร์ชันก่อนๆ ที่มักจะใช้แรมในคอมพิวเตอร์ของคุณไปมากเลยทีเดียว และนอกจากนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานจากแบตเตอรี่ ที่มากกว่าการท่องเว็บด้วยเบราว์เซอร์อื่นๆ โดยล่าสุด Chrome เวอร์ชัน สี่สิบห้า ที่ทุกท่านจะได้รับการอัปเดตอย่างเงียบๆนั้น จะมีการปรับปรุงแก้ไขปัญหาไปมากเลยทีเดียวค่ะ เช่นในส่วนของฟีเจอร์ Continue Where You Left Off สำหรับเวอร์ชัน สี่สิบห้า นี้ จะทำการโหลดเฉพาะหน้าเว็บไซต์สำคัญที่เราใช้งานบ่อยๆ หากพบว่าความจำในระบบน้อยจนเกินไป หน้าเว็บที่ไม่สำคัญก็จะไม่ดาวน์โหลดโดยอัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้แล้ว Chrome เวอร์ชัน สี่สิบห้า ยังสามารถตรวจสอบได้ด้วยค่ะว่าเว็บเพจที่เราได้ทำการเปิดค้างไว้ มีการทำงานร่วมกับส่วนอื่นๆหรือไม่ หากไม่มีเป็นเวลานาน ก็จะทำการล้างหน่วยความจำที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์นั้นทิ้งโดยทันที ช่วยลดในส่วนของความจำได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และกรณีที่เป็นเว็บแอปพลิเคชันเช่น Gmail ก็ช่วยลดไปได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ และสำหรับสุดท้ายคือความสามารถในการปิดเล่น fast บนหน้าเว็บที่ไม่ใช่จุดสำคัญบนเว็บไซต์ ซึ่งทาง Google บอกเลยนะคะว่า สามารถยืดอายุของแบตเตอรี่จากการใช้งานของ Chrome ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งถ้าใครไม่ทราบว่า Chrome ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยัง สามารถเข้าไปเช็คกันได้ที่ Help and About แล้วเลือกไปที่ About Google จากนั้นก็ทำการอัปเดตได้เลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ